Cat and Cher วันนี้ครับผมเชอร์แกนเชอร์ครับผมวิดีโอนี้ก็จะมา ทดสอบการตีบวกเนี่ยไม่ทดสอบการตีบวกทดสอบอาวุธตีบวกเนี่ยตั้งแต่เลเวล1ยันเลเวล10เลยนะ ทดสอบการพลังโจมตีของอาวุธนี่ครับว่าแต่เลเวล1ถึงเลเวล10เนี่ย มันเพิ่มพลังโจมตีแค่ไหนนั่นเองนะ ผมตอนนี้ผมใส่กานาน่าบวก1นะครับกานาน่าบวก1เนี่ย นี่นะเปิดให้ดูก่อนนะครับ อ่ะเอาออกก่อนนะครับตอนแรก ATK ตัวหน้าผมเนี่ยอยู่ที่110นะครับใส่กานาน่า บวก1เข้าไปก็เป็น110บวก62นะครับ อ่ะพลังโจมตีของอาวุธกานาน่าเนี่ยเป็นดาบ2มือนะครับพลังโจมตี60นั่นเองนะ อ่ะ เดี๋ยวลองไปตีดูนะครับ ว่าแบบ มันจะแรงแค่ไหนนั่นเองนะเอาตัวนี้นะครับ200กว่านะครับ200กว่านั่นเองนะ ตีตัวเล็กก็เหลือ175นะครับ แล้วลองไปตีตัวใหญ่ดูนะตีหมีดำนะครับ200นี่ครับ ตีก็291นะ ตีตัวเล็กนะครับ200 230กว่านะครับนี่คือบวก1นะครับ คราวนี้ลองใส่บวก2นะครับ บวก2 ATK ก็เพิ่มมีเป็น64นะครับแล้วลองตีดูนะครับก็ยัง200กว่าอยู่292นะครับเวลาขีดนะครับคราวนี้ต้องใส่บวก3นะครับ ใส่บวก3เลยเนี่ย ก็170กว่านะครับ damage ต่างกันไม่เยอะนะครับ ไม่เยอะเท่าไหร่นั่นเองนะที่240นะครับ ทีก็336เนี่ย คราวนี้ลองใส่บวก4ดูนะครับ จะเริ่มเห็นผลไหมนะตอนเร็วเท่าไหร่ครับ237นี่ครับสำหรับบวก4ใส่บวก5เข้าไปเนี่ย เป็นเท่าไหร่เนี่ย240กว่าแล้วนะครับทีก็2338นั่นเองนะคราวนี้ใส่บวก6นี่ครับ ก็299เนี่ยเวลาติดคีที อันนี้คือ299นั่นเองนะคราวนี้ลองใส่บวก7นี่ครับ กลายเป็น240กว่าแล้วเองนะ แรงพอควรเลยเนี่ยคราวนี้ใส่บวก8นี่ครับ ต่างกัน กระตึงกระต่อยนะครับ ไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่ ก็ดูแล้วก็ไม่เยอะเท่าไหร่นี่ว่าอันนี้ใส่บวก9นี่ครับ ปึ๊บนี่ครับ เดี๋ยวลองหามอนก่อนเองนะ หลัก10หน่วยเท่านั้นแหละนะครับคราวนี้ใส่บวก10ไปเลยนะครับ แล้วฟันหมีดูนะครับ อ่ะก็จะเห็นว่าจาก damage ประมาณ62เนี่ยตั้งแต่บวก1เนี่ยถ้าบวก1ไปใส่เนี่ยมันอยู่ที่62นะครับถ้าบวก10ไปใส่เนี่ยมันเป็น80นะครับคราวนี้80ดูนะ180กว่าแล้วก็คีย์ประมาณ260กว่านะครับตัวนี้ล่ะ2351นะครับ354นะครับคราวนี้ลองใส่บวก1ดูนะครับ แล้วลองฟันดูเองนะ อันนี้ใส่บวก10นะครับ ต่างกันหลัก10นะครับเพราะอาวุธบวกเลเวล1เนี่ยคาตาน่าเป็นอาวุธเลเวล1นะครับ อ่ะ มันจะเพิ่ม ATK อ่ะประมาณ2หน่วยนั่นเองนะมันเพิ่ม ATK ประมาณ2หน่วยต่อการตีบวก1ครั้งนะครับและเพิ่มประมาณ3หน่วยอ่ะประมาณเกินระยะปลอดภัยเนี่ยถ้าตีบวกเกินระยะปลอดภัยมันขึ้นประมาณ 2-3 หน่วยนะครับอ่ะแต่จริงๆมันก็เพิ่มประมาณ2หน่วยนะครับอาวุธบวก2อาวุธเลเวล2อ่ะมันก็จะบวก ATK ไปประมาณ3นะครับมันบวก MATK ด้วยนะถ้าบวกอาวุธนะครับแล้วก็อาวุธเลเวล3เนี่ยบวก ATK ประมาณ5เนี่ยอาวุธเลเวล4บวก ATK ประมาณ7นะครับ อ่ะ ก็คือมันก็เพิ่มเยอะพอสมควรคราวนี้ลองใส่บาตาดดูเนี่ย แบบไม่บวกนะครับ <laughs> เห็นชัดเลยนะครับ บาตาด กับกาหน้าบวก10นะครับเห็นชัดเลยว่าบาตาดแรงกว่านะครับ บาตาดแรงกว่าเห็นได้ชัดเลยนั่นเองนะ บาตาดนี่คือบาตาดนะครับคี2996นะครับ ตีตัวนี้ก็ แป๊บเดียวตายเลยนะครับคราวนี้ต้องใส่กานาน่าบวก10เนี่ย อันนี้300ใช่ไหมแล้วลองใส่บาตาดนะครับ กานาน่าบวก10ก่อนเองนะ ลองฟันนี้นะครับ แล้วใส่กานาน่าบวก10เมื่อกี้24 25กว่านะนี่ก่อนนะ25กว่าหาตรงนี้ก่อนนะครับ จำไว้ก่อน ปึ๊บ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 คราวนี้บาตาเนี่ยกลายเป็น28 27นะครับ ก็จะเห็นว่า มันต่างกันอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับสำหรับกาน่าบวก10กับบาตานะครับเพราะกาน่าบวก10เนี่ยบวก ATK ตัวหลัง80นะครับแต่พอใส่บาตาเนี่ย ATK ตัวหลังมันกลายเป็น115นะครับพอบาตาเนี่ย แบบไม่บวกนะครับพลังโจมตีมันอยู่ที่115นั่นเองนะครับ แรงกว่ากาน่า นะครับแรงกว่ากาน่าบวก10อ่ะของง่ายๆนะครับแต่บาตาเป็นอาวุธเลเวล2ด้วยนะครับ ถ้าไปบวกก็จะแรงกว่าอานาน่าอีกเยอะพอสมควรเลยนั่นเองนะ4รูกับ3รูนะครับ แตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดเลยเองนะ อ่ะก็ได้คำตอบผมมาทดสอบให้ดูแล้วเนี่ยนะสำหรับบวก1ถึงบวก10เลยนะครับ อ่ะ ก็เห็นว่า damage ของอาวุธอ่ะสำคัญมากเลยนะครับพลังของอาวุธแล้วก็อัตราการตีบวกเนี่ยมันเพิ่ม damage ให้เราเยอะพอสมควรเลยเนี่ยนะ ก็ สำหรับบวก5กับบวก7มันต่างกันเยอะไหมหลายๆคนชอบมาถามนะพี่บวก5กับบวก7มันต่างกันเยอะไหมครับถ้าเป็นอาวุธเลเวล3อ่ะ มันห่างกัน2เลเวลถูกไหมบวก5กับบวก7อย่างเช่นใส่กาดิอุสนะครับบวก5กับบวก7เนี่ยมันต่างกันประมาณสัก10หน่วยนะครับ ก็ต่างกันเยอะพอสมควรนั่นแหละนะ สำหรับบวก5กับบวก7นะครับก็เยอะพอสมควรเลยเองแหละ นะก็ลองทดสอบมาแล้วนะครับต่างกัน10หน่วยก็คือก็เยอะ <laughs> ก็เยอะนะครับก็เยอะนะครับอ่ะโอเค แล้วก็เจอกันวิดีโอหน้าเนี่ยฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันอีกนะแล้วฝากอันนี้ไว้ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการซื้อไอเทมนะครับ M Shop นั่นเองนะ M Light Shop นะครับ ไอเทมหรือแบบซื้อเงิน M หรืออะไรพวกนี้นะครับก็สามารถติดต่อเขาได้เลยนั่นเองนะลิงก์ของเขาเนี่ยเพจของเขานะครับอยู่ในรายละเอียดวิดีโอเนะก็กดรายละเอียดวิดีโอออกมานะครับก็จะเจอลิงก์ของเขาเลยนั่นเองนะก็กดเข้าไปทักทายเขาได้นะครับเผื่อเขามีของที่เราต้องการนั่นเองนะเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับวิดีโอนี้นั่นเองนะแล้วก็เจอกันวิดีโอหน้าวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย